สวัสดีครับ ขอนำท่านเข้าสู่พอดแคสต์รายการ Global Wrap พบกับผมธีรพัฒน์เมธานุเคราะห์ จากฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์ บริษัทหลักทรัพย์ Krungthai ZMICO โดยเราจะมาเริ่มจากการ wrap up สภาวะตลาดต่างประเทศของสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาระหว่างวันที่ 19 ถึง 23 เมษายน ดัชนีตลาดหุ้นต่างประเทศค่อนข้างที่จะผันผวน โดยดัชนี S&P 500 ของตลาดหุ้นสหรัฐก็เคลื่อนไหวผันผวนระหว่างสัปดาห์ จากที่ดัชนีปรับตัวลงแรงในช่วงต้นสัปดาห์ จากความกังวลของนักลงทุนต่อข่าวการแพร่ระบาดรอบใหม่ของโควิด -19 รวมทั้งรายงานข่าวว่านายโจไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐ เสนอให้จัดเก็บภาษีกำไรจากการขายหุ้น หรือ Capital Gain Tax จากผู้มีรายได้สูง แต่ในช่วงท้ายสัปดาห์ก็ได้แรงซื้อกลับจากการรายงานตัวเลขเศรษฐกิจทำให้ดัชนี S&P 500 ค่อนข้างที่จะทรงตัวในสัปดาห์ที่ผ่านมา แม้มีแรงขายในหุ้นกลุ่มเทคโนโลยี แต่ก็ได้หุ้นจากกลุ่ม Real Sector มาเป็นตัวค้ำ เช่นเดียวกับดัชนีห้างเส็งของตลาดหุ้นฮ่องกงที่เคลื่อนไหวผันผวน จากที่มีแรงขายปรับตัวลงแรงกลางสัปดาห์ แต่ก็สามารถกลับมาปิดบวก โดยปิดระหว่างสัปดาห์เพิ่มขึ้น 0.38% อย่างไรก็ตามเนี่ยหากมาวิเคราะห์ถึงผลกระทบ Capital Gain Tax จากข้อมูลพบว่ามีบัญชีนักลงทุนในประเทศคิดเป็นสัดส่วนประมาณ1ใน4นะครับของที่สหรัฐ ที่เหลือก็จะเป็นบัญชีที่ไม่ได้รับผลกระทบจาก Capital Gain Tax ก็คือผู้เกษียณอายุ กองทุนประเภท Endowment แล้วก็กองทุนที่ไม่ได้แสวงหากำไร รวมถึงนักลงทุนต่างประเทศที่มีอยู่มาก และก็ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยการปรับขึ้น Capital Gain Tax ของสหรัฐเนี่ยก็ไม่ได้มีความสัมพันธ์ต่อการเคลื่อนไหวของดัชนีแต่อย่างไร ก็ต้องยอมรับกันเลยนะครับว่ากระแสความต้องการรถยนต์ไฟฟ้าหรือว่า EV เนี่ยกำลังมาแรงนะครับ จากที่หลายประเทศเศรษฐกิจที่สำคัญเนี่ยก็เริ่มมีนโยบายที่จะยกเลิกการใช้รถยนต์ที่ใช้น้ำมันเป็นเชื้อเพลิงหันมาเป็นรถยนต์ไฟฟ้าในช่วง 10-15 ปีข้างหน้า โดยปัจจุบันเนี่ยยอดจำหน่ายรถยนต์ทั่วโลกเนี่ยตกประมาณ 100 ล้านคัน ในจำนวนนี้เนี่ยมีรถยนต์ EV เพียง 2 ล้านคัน หรือเทียบเป็น 2% เท่านั้น แต่ก็มีการคาดกันว่าภายในปี 2030 เนี่ยหรือประมาณ 10 ปีข้างหน้าเนี่ย ยอดจำหน่ายรถ EV จะมีสัดส่วนเพิ่มขึ้นเป็น 25%หรือประมาณ 25 ล้านคัน อย่างไรก็ตามเนี่ยเราก็เชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมีแนวโน้มที่จะมาเร็วกว่านั้นนะครับ ดูได้จากยอดจองแล้วก็ยอดส่งมอบรถยนต์เพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดในแต่ละไตรมาสที่ผ่านมา ประกอบกับการสนับสนุนจากภาครัฐนะครับ ทั้งนี้เนี่ยถ้าเรามาดูแผนการลงทุนมูลค่า 2.3 ล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐของนายไบเดนเนี่ยซึ่งนอกจากจะมีการปรับปรุงถนนหนทางสะพานเนี่ยผู้บริโภคก็จะได้ประโยชน์จากด้านภาษีในการซื้อรถยนต์ไฟฟ้านะครับที่เป็นส่วนหนึ่งของการลงทุนงบประมาณ 174,000 ล้านเหรียญที่รวมการสร้างสถานีชาร์จไฟจำนวน 500,000 แห่งภายในปี 2030 หรือว่าเพิ่มขึ้น 5 เท่าตัวเมื่อเทียบกับจำนวนที่มีอยู่ในปัจจุบันของสหรัฐนะครับ ทั้งนี้เนี่ยในอุตสาหกรรม EV เนี่ยนอกจากมีผู้เล่นที่ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าอย่าง Tesla NIO หรือว่า XPeng นะครับก็จะมีตัวแบตเตอรี่ที่เป็นแหล่งพลังงาน ซึ่งก็ต้องใช้สารประกอบลิเธียมเป็นส่วนประกอบที่สำคัญก็มีหุ้นอย่างกังเฝงลิเธียมที่เป็นผู้ผลิตโลหะลิเธียมที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ รวมทั้งสารประกอบลิเธียมหรือว่าลิเธียม compound ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศจีน แต่ผู้เล่นที่เปรียบเสมือนสถานีบริการชาร์จไฟนั้นเนี่ยเรายังไม่ได้พูดถึงนะครับ ดังนั้นเนี่ยในพอดแคสต์นี้เราจะมาแนะนำให้ท่านรู้จักหุ้น ChargePoint กัน ChargePoint หรือชื่อเต็มคือ ChargePoint Holding Inc. เน้นธุรกิจการให้บริการชาร์จไฟฟ้านะครับนับตั้งแต่ปี 2007 โดยบริการจุดชาร์จไฟฟ้าสำหรับยานพาหนะที่ใช้ไฟฟ้าเป็นพลังงานในการขับเคลื่อน นับตั้งแต่รถยนต์นั่งส่วนบุคคลรถบัสแล้วก็ยานพาหนะอื่นๆนะครับปัจจุบันเนี่ยบริษัทเป็นผู้ให้บริการสถานีชาร์จไฟฟ้าใหญ่ที่สุดในอเมริกาเหนือนะครับโดยมีส่วนแบ่งตลาดประมาณ 73% ของตลาด charging ที่เป็นเลเวล 2 AC ก็มากกว่าเมื่อเทียบกับคู่แข่งอันดับ 2 ที่มีส่วนแบ่งตลาดประมาณ 10% เท่านั้น กระแสไฟฟ้าที่หลาย ๆ ท่านรู้จักนั้นเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทนะครับก็คือกระแสไฟฟ้าตรงหรือว่า DC แล้วก็กระแสไฟฟ้าแบบสลับหรือว่า AC ซึ่งกระแสไฟฟ้าที่เป็นโครงสร้างพื้นฐานของสาธารณูปโภคที่มากที่สุดเนี่ยหรือที่เรียกง่าย ๆ ว่าไฟบ้านเนี่ยก็จะเป็นกระแสไฟฟ้าแบบสลับ นะครับที่ท่านคงรู้จักกัน โดยการชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าผ่าน AC นั้นเนี่ยเขาเรียกว่า normal charge ซึ่งก็จะเป็นการนำไฟบ้านวิ่งผ่าน onboard charger ที่อยู่ภายในตัวรถยนต์ไฟฟ้า เพื่อแปลงไฟฟ้าจากกระแสสลับเป็นกระแสตรง เพื่อชาร์จเข้าแบตเตอรี่รถยนต์ นอกจากนี้เนี่ยบริษัทก็จะมีบริการชาร์จไฟแบบเลเวล 3 ที่เป็นการชาร์จไฟแบบเร็ว ทั้งนี้เนี่ยณสิ้นปี 2020 นะครับ ChargePoint เนี่ยมีจุดชาร์จไฟมากกว่า 15,000 จุด ทั้งที่อยู่ในหน่วยงานภาครัฐ และก็เอกชนในสหรัฐนะครับ เรามาดูโอกาสการเติบโตในธุรกิจบริษัทกันบ้างนะครับ โดยโอกาสการเติบโตของบริษัทเนี่ยก็มาจากความต้องการรถยนต์ไฟฟ้าที่เพิ่มขึ้นอย่างมากในรอบหลาย ๆ ปีที่ผ่านมา จากที่ผู้ขับขี่รถยนต์เนี่ยต้องการเปลี่ยนการใช้รถยนต์ที่เป็นเครื่องสันดาปที่ใช้น้ำมันเป็นเชื้อเพลิงนะครับ มาเป็นรถยนต์ไฟฟ้าเนื่องจากความกังวลต่อสภาวะโลกร้อนนะครับ แต่เนื่องจากในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผู้บริโภคมีการยอมรับที่จะใช้ค่อนข้างช้า เนื่องจากความกังวลของผู้ใช้รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยก็มีต่อข้อจำกัดของระยะทางที่สามารถขับขี่ในการชาร์จไฟ และก็ระยะเวลาที่ใช้ในการชาร์จไฟ ดังนั้นเนี่ยการมีโครงสร้างพื้นฐานที่เป็นจุด หรือสถานีชาร์จไฟที่ครอบคลุมเส้นทางในระบบขนส่งเนี่ยก็จะเป็นปัจจัยหลักต่อการยอมรับของการ ของผู้ใช้นะครับรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ ปัจจุบันเนี่ยโมเดลรถยนต์ไฟฟ้าในท้องตลาดเนี่ยสามารถขับขี่ในระยะทางไกลเฉลี่ยก็คือ 200-300 ไมล์ต่อการชาร์จไฟเต็ม 1 ครั้งนะครับ แต่ด้วยเทคโนโลยีของแบตเตอรี่ที่มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องนะครับ คาดว่าจะเพิ่มระยะทางในการขับขี่ได้มากกว่า 500 ไมล์ แต่ในช่วงสั้นเนี่ยความกังวลต่อภาวะแบตเตอรี่หมดเนี่ยก็จะบรรเทาจากการที่มีจุดหรือสถานีจ่ายไฟตั้งอยู่ในสถานที่ที่มีการเดินทางบ่อยๆทำให้ผู้ขับขี่เนี่ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องชาร์จไฟที่บ้าน แต่สามารถใช้ไฟเนี่ยในเวลาและก็สถานที่ใดๆก็ได้ครับ คราวนี้เราก็มาดูโมเดลธุรกิจของ ChargePoint กันบ้างนะครับ ChargePoint เนี่ยไม่ได้มีรายได้จากการขายไฟฟ้า แต่มาจากการจำหน่ายอุปกรณ์การชาร์จไฟ ค่าบริการการใช้บริการชาร์จไฟแบบบอกรับเป็นสมาชิก แล้วก็ค่าบริการการทำ warranty โดยอุปกรณ์ชาร์จไฟเนี่ยก็เป็นการขายขาดนะครับ แต่ตัวแอปพลิเคชันซอฟต์แวร์ที่บอกรับเป็นสมาชิก แล้วก็ warranty เนี่ยถือเป็นรายได้ที่จะเข้ามาต่อเนื่องสม่ำเสมอ นอกจากนี้เนี่ยบริษัทก็ไม่ได้เป็นเจ้าของสถานที่ตั้งเครื่องชาร์จไฟ ซึ่งก็จะไม่เหมือนบริษัท EV Charging อื่นๆนะครับที่มีรายได้จากการขายเวลาที่ชาร์จไฟ แล้วก็การขายไฟฟ้าทำให้ ChargePoint เนี่ยมีโมเดลธุรกิจที่ไม่ต้องลงทุนในสินทรัพย์ถาวรมากนัก โดยบริษัทประเภทที่มีการบริการการขายไฟฟ้าให้กับรถ EV เนี่ยก็เหมือนกับธุรกิจค้าปลีกไฟฟ้านะครับที่ต้องซื้อไฟฟ้าต่อจากบริษัทผลิตไฟฟ้าแล้วก็มาขายต่อให้ลูกค้า โดยบวกกำไรส่วนต่างเข้าไป แต่เนื่องจากราคาค่าไฟฟ้าในสหรัฐเนี่ยแตกต่างกันในแต่ละที่ และสามารถผันแปรได้ตลอดเวลา ซึ่งหากไปชาร์จไฟในช่วงเวลาที่มีความต้องการการใช้ที่สูงเนี่ยก็ต้องเผชิญกับราคาขายไฟฟ้าที่สูงขึ้นด้วยนะครับ ในส่วนฐานลูกค้าของบริษัทนะครับก็มาจากทั้งตลาดผู้อยู่อาศัยตามบ้านเรือน ส่วนอุปกรณ์ชาร์จไฟของบริษัทเนี่ยก็สามารถหาซื้อได้ตาม Amazon Home Depot แล้วก็ทั้งร้านค้าของ ChargePoint เอง ส่วนลูกค้าที่เป็นสถานีชาร์จไฟก็ประกอบด้วยสำนักงานนะครับที่มีที่จอดรถ ซึ่งเราอาจจะเคยเห็นมาแล้วนะครับในเมืองไทยตามที่จอดรถของอาคารสำนักงาน หรือว่าศูนย์การค้าใหม่ๆ รวมทั้งสถานที่ศึกษาสถานที่พยาบาลที่ บริการให้เช่าที่จอดรถนะครับเชิงพาณิชย์ นอกจากนี้เนี่ยบริษัทก็ยังมีลูกค้าที่เป็นสมาชิกบริษัทขนส่งนะครับโลจิสติกธุรกิจเรียกรถ ทั้งนี้เนี่ยแอปพลิเคชันของบริษัทเนี่ยจะช่วยให้ลูกค้าบริการสามารถบริหารจัดการสถานีชาร์จไฟให้ตรงกับความต้องการ แจ้งช่วงเวลาการชาร์จไฟที่ได้ราคาที่ต่ำที่สุด รวมทั้งมีแผนที่ที่ระบุพิกัดให้ผู้ใช้ บริการทราบด้วย ต่อไปเรามาดูผลการดำเนินงานของ ChargePoint กันบ้างนะครับ ซึ่งก็เป็นไปตามบริษัทเทคโนโลยีที่มีการเติบโตสูงนะครับ โดยบริษัทเนี่ยทำรายได้ 92 ล้านเหรียญดอลลาร์ในปี 2019 และก็เพิ่มขึ้นอย่างมากมาเป็น 116 ล้านเหรียญดอลลาร์ในปี 2021 นะครับ โดยบริษัทเนี่ยปิดงบการเงินเนี่ยเดือนมกราคม อย่างไรก็ตามเนี่ยบริษัทก็ยังมีผลขาดทุนสุทธิ 274 ล้านเหรียญในปีการเงินที่ผ่านมา ส่วนปีการเงินปัจจุบันเนี่ยที่จะปิดงบในเดือนมกราคมปีหน้าเนี่ยนักวิเคราะห์ใน Bloomberg Consensus นะครับคาดการรายได้อยู่ที่ 205 ล้านเหรียญนะครับหรือว่าเพิ่มขึ้น 40% year on year และก็จะเพิ่มขึ้นอีก 66% เป็น 341 ล้านเหรียญในปีการเงินถัดไป ทั้งนี้เนี่ยตัว ChargePoint เองเนี่ยก็มีการประมาณการรายได้ของบริษัทนะครับจะเติบโตเฉลี่ยปีละ 60% ในช่วง 5 ปีข้างหน้า ซึ่งก็จะแตะ 2,000 ล้านเหรียญในปี 2026 ที่บริษัทคาดว่าจะมีการขายอุปกรณ์ชาร์จไฟถึง 420,000 เครื่อง จากปัจจุบันเนี่ยที่ขายได้ปีละประมาณ 30,000 เครื่อง ChargePoint ซึ่งมีตัวย่อว่า CHPT เป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหุ้นสหรัฐที่มีมูลค่าตลาดเติบโตอย่างก้าวกระโดดนะครับ จากแค่เพียง 120 ล้านเหรียญในช่วงต้นปี 2020 มาเป็น 7,000 กว่าล้านเหรียญในปัจจุบัน ซึ่งระหว่างนั้นเนี่ยบริษัทก็ได้มีการระดมทุนจากการขายหุ้นด้วยนะครับ โดยราคาหุ้นล่าสุดของ ChargePoint เนี่ยอยู่ที่ 25.15 เหรียญนะครับ ก็ต่ำกว่าราคาเป้าหมายเฉลี่ยของนักวิเคราะห์ที่ 44.50 เหรียญถึง 77% นะครับ แล้วก็ทั้งหมดเนี่ยแนะนำซื้อ ซึ่งถ้าหากเรามาดูโมเดลธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับรถยนต์นับตั้งแต่ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเห็นว่ามีบริษัทผู้ผลิตรถยนต์บางรายเนี่ยหายไปจากธุรกิจนะครับ แต่ธุรกิจปั๊มน้ำมันเนี่ยค่อนข้างที่จะมั่นคงนะครับ ซึ่งเราก็เชื่อว่าต่อไปเราก็จะได้เห็นจุดชาร์จไฟ และก็สถานีชาร์จที่จะเกิดขึ้นในที่ต่างๆ อีกมากมายทั่วโลกตามกระแสของ EV ที่กำลังจะมา ก่อนปิดท้ายรายการนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจลงทุนหุ้นต่างประเทศ ก็สามารถลงทุนได้กับ KTZ ผ่าน KTZ Intertrade และพบกันใหม่รอบหน้า สวัสดีครับ